สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว วันนี้เราจะขอเสนอเมนูยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อย น้ำพริกน้ำย้อยเป็นสูตรเด็ดที่มีชื่อเสียงมานานของเมืองแพร่ เกิดขึ้นมาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู วันนี้เราเลยจะมาทำยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยกันค่ะนำเอาสูตรและวิธีทำแบบง่ายๆมาฝากกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมเครื่องยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยกันก่อนค่ะ เราจะมาทอดปลาทูกันก่อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ก็ใส่ปลาทูลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดปลาทูให้เหลืองน่าทานเลยนะคะ พอปลาทูมีสีเหลืองน่ารับประทานแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของหอมแดงค่ะนำหอมแดงไปซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะ พริกขี้หนูค่ะ เดี๋ยวเรานำพริกขี้หนูไปซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ซอยพอหยาบๆก็พอนะคะ ใส่เป็นลูกโดดค่ะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดความหอมของพริกขี้หนูนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ มาหั่นถั่วฝักยาวเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เตรียมไว้เลยค่ะ ในส่วนของผักสดก็จะมีสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็ต้นหอม ผักชีใบเลื่อยนะคะ 3 อย่างค่ะ ต้นหอมเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ พักเตรียมไว้ก่อนค่ะ นำผักชีใบเลื่อยมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของสะระแหน่ก็เด็ดเป็นใบๆแบบนี้นะคะ เตรียมไว้ก่อนค่ะ พอเราเด็ดสะระแหน่เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เทถั่วฝักยาวที่เราซอยเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ จะลวกแค่พอให้เขาสะดุ้งน้ำร้อนก็พอนะคะ ส่วนใครที่ชอบทานสดๆก็ไม่ต้องนำไปลวกค่ะ สามารถนำไปยำได้เลยนะคะ พอเตรียมเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีถั่วฝักยาวลวกนะคะ ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ใบสะระแหน่ หอมแดง พริกขี้หนู ปลาทู เส้นขนมจีน เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำตาลทราย มะนาว น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำพริกน้ำย้อยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำเมนูนี้เลยค่ะ วิธีการทำน้ำพริกน้ำย้อย เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ด้านบนให้นะคะ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มยำกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนน้ำตาลให้ละลายเลยนะคะ ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ รสชาติก็จะต้องมีความเค็มนำ เปรี้ยวตาม แล้วมีความหวานนิดๆนะคะ โอเคแล้วค่ะ รสชาติเป๊ะแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปได้เลยนะคะ ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอย แล้วก็เส้นขนมจีนค่ะ คลุกเคล้าเส้นให้เข้ากับน้ำยำเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักตัวเส้นขนมจีนเขาจะดูดน้ำยำ น้ำยำเขาจะแห้งขึ้นค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ใบสะระแหน่ค่ะ ตามด้วยปลาทูนะคะ ปลาทูที่เราทอดไว้ก็แกะเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำพริกน้ำย้อยตามลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ค่อยๆตะล่อมไปค่ะ ในการยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยนะคะ ตัวขนมจีนเขาจะมีความจืดอยู่แล้วนะคะ เวลาเราทำน้ำยำ เราจะต้องทำน้ำยำให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้น เพื่อเวลาขนมจีนเขาดูดน้ำยำเข้าไปแล้วเนี่ย รสชาติของตัวขนมจีนจะได้กลมกล่อมค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักใส่จานแล้วก็แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่ แค่นี้ก็เป็นอันเสิร์ฟได้เลยค่ะ ยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยนะคะ ในวันนี้ก็หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ วันนี้ทำทานแบบรสชาติกลมกล่อม เผ็ดแซ่บนัวเลยค่ะ นี่ค่ะ รสชาติโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมอีกคำหนึ่งนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รสชาติมีความนัวความเผ็ดนิดๆนะคะ แล้วก็หอมน้ำพริกน้ำย้อย กัดโดนปลาทูนิดๆค่ะ เข้ากันเลยค่ะ รสชาติเค็มเปรี้ยวหวานนิดๆนะคะ กลมกล่อมอร่อยเลยค่ะ ใครมีโอกาสก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ยำขนมจีนน้ำพริกน้ำย้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิป ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ